สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยฮานอยแยกน้อยแยกรอบจ้ามีน้อยรอบพิเศษน้อยรอบปกติตามด้วยน้อย VIP แนวทางของวันอาทิตย์วันที่22เดือน6มิถุนายน2568จ้า สำหรับผลฮานอยของวันที่21จะสำหรับแยกน้อยของเฮาจ้า น้อยรอบพิเศษเลขเด่นให้เด่น6กับ8จ้า ผลน้อยรอบพิเศษเข้ามา407ล่าง94ของเฮาถือว่าพลาดไปเนาะโอ้มี64เข้ามา94เนาะ สำหรับน้อยรอบปกติจะ5กับ0ผลจะ603ล่าง70สำหรับ รอบปกติ03บนจับคู่เข่าตัวเน้นเต็มๆจะมาตรงๆเลย เด่น0 0ของมาจ้าล่าง70จับคู่พลาดไปเนาะโอ้โห จับให้หา7จ้าสำหรับ07ไปบ่ถึงเนาะ สำหรับเด่น0 0ของเรามาเด้งๆจ้ะโอ้โหเด่น0 0รอบปกติมา2เด้ง3เด้งกันเลยทีเดียวเนาะหาจับคู่เข่าบนตรงๆ03หน่วยรอบ VIP จะเด่น2กับ4จ้าผล783ล่าง47สำหรับ47ถือว่าเข้าตรงๆอีกเนาะรอบ VIP รอบสุดท้ายของเฮาจ้าแต่ว่าเน้นผิดโตเนาะ VP เด่น4เน้น48กับ49มา47จ้า เด่น4ของเฮามาจ้า สำหรับฮานอยวันที่21 3ฮานอยของเฮามื้อนี้ถือว่าปังอยู่เนาะให้3มา2จ้าสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้จ้าโอเค มื้อนี้ฝากตามต่อละกันเนาะสำหรับ3ฮานอยของเฮาจะแยกน้อยแยกรอบเนาะจ้า เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางวันที่22เนาะก่อนอื่นเลยขอบคุณพี่น้อง FC ที่ สนับสนุนมาเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าขอบคุณพี่น้อง FC จากทาง เนเธอร์แลนด์เนาะจ้าที่ได้ส่งค่าสมุดปากกามาให้เนาะขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้าขอบคุณ สำหรับการสนับสนุนเนาะ โอ้โหอยู่ไกลซะด้วยเด้อนี่อยู่เนเธอร์แลนด์กันเลยทีเดียวเนาะขอบคุณกำลังใจจากขอบคุณค่ะสมุดปากกาขอบคุณทุกๆการสนับสนุนทุกๆแนวทางเลยเนาะ หาก่อนอื่นเลยกะ ส่วนเงินอีกส่วนหนึ่งเนาะจ้ะมื้ออื่นกะไอ้ตัวอาจสินำไปทำบุญด้วยเนาะ กะขอให้พี่น้อง FC โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยเนาะจ้ะสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเนาะขอให้ เฮงๆปังๆรวยๆเนาะจ้ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาเนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามและก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะขอบคุณทุกๆการสนับสนุนบ่ว่าสิเป็นทุกๆส่องแนวทางเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าฮานอยรอบพิเศษมื้อนี้เลขเด่นให้เด่น0กับ3อาจสิบ่ได้ระบุชื่อเด้อจ้าเพราะว่าแอดว่าบ่ได้ถามเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นอยู่เนเธอร์แลนด์เนาะจ้าโอ้อยู่ไกลเด้อจ้า0กับ3วิ่งลูดจ้าจับคู่0 2 0 3 0 4 0 5 3 5 3 6 3 7 3 8หน่วยรอบปกติเด่น4และ7 4 6 4 7สำหรับมัดรวมเมื่อวานกับปังเด้อจ้ะแต่มัดรวมบ่ได้สรุปผลเนาะ48 49สำหรับเด่น7 9 7 0 7 1 7 2สำหรับเด่น VP จะ1กับ8 1 3 1 4 1 5มักเขียนผิดแล้ว1 6 8 0 8 1 8 2 8 3จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนเนาะน้อยรอบ VP เน้น80กับ82 13 14 79 70 3 47กับ46รอบแรกจ้า02 04 37กับ38สำหรับแนวทางฮานอย3ฮานอยมื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดถ้าเกิดว่าบ่มักแยกน้อยก็คือมีมารวมให้รับชมเนาะฮานอยลงให้2สู่จ้าเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะแนวทางมีข่าวมีรู้ตัวจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะเอามื้อนี้คอยมาปังๆอีกละกันเนาะคอยมาเต็มๆ3หน่วยเลยละกันจ้ะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า